อ่ะโอเคครับทุกท่านครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับเช้านี้วันที่30สิ้นเดือนเพื่อนๆครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยกดติดตามให้กับช่องผมก่อนเลยนะครับ มา ตอนนี้ยังไม่ถึง Lucky Time นะครับแต่เมื่อกี้ไปเห็นอันนี้มาเพื่อนๆครับ นี่คนเดินดิน บังอาจอยากบินไปดาวอังคารมั้ง <laughs> โอ้โหชื่อมึงโคตรเหี้ยเลย <laughs> นะครับก็บอกว่า bet 2 บาทแตก ทุนเขา40 บาทก็เล่น bet 2 บาทแตกมานะครับก็เก็บไม่มาดูตามนี้ผมก็ ไปนะครับในระหว่างที่รอ Lucky Time นะครับวันนี้ตื่นเร็วหน่อยทุกคนครับ นี่ ในกลุ่มก็จะประมาณนี้ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะก็ ไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ทุน40ขอเรา 4,000 <laughs> นะก็ bet 2 บาทไม่ได้บอกนะว่าจะเล่นยังไงนะครับบอกขอเล่นตามสไตล์ผมแล้วกัน ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ดู ไปครับ แต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะแตกนะเกมเนี้ย ผมไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่กับสาวถ้ำนะ เดี๋ยวไปดูกันสำเร็จหรือเปล่า ขอกำไร1 เท่าหรือไม่ก็ ถึงจุดที่ถอนได้นะครับครบตามกฎเกณฑ์ของเว็บไซต์ที่เล่นก็ ถอนเลยเลิกเลย นะครับ เดี๋ยวรอ Lucky Time ด้วยในระหว่างนี้ เอ้ยคำนวณดี bet 10คำนวณดี ดีมากครับ เสียงแหบป่ะทุกคน <coughs> สวย เคมา ขอเคช่องแรกเจช่องนี้ เต็มคออุ้ย768 บาทครับทุกคน มาต่อไหม ไม่ต่อเลย เฮ้ยได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ครับลูกเจต่อเนื่องแน่นอน มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ที่ได้700มาเมื่อกี้หมดแล้ว คำนวณหายากชิบหายเลยเกมนี้นะ โอ้ เยอะไปเยอะไป โอ้ยไม่คำนวณ หมดไปแล้วจะ1,100แล้ว ต้องซื้อเลยมั้งแบบนี้ มา ฟับ ดูคำนวณเยอะๆนะครับตัวคูณจะมานะเกมนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามีคำนวณแบบนี้เอ้ยหน้าฟ้าหน้าม่วงหน้าม่วงหน้าฟ้าโอ้โห เฮ้ย ไอ้ยา ขาดทุนแน่เลย โอ้ว่าแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อ มา เอ้ยแต่ว่าตรงนี้ไอ้โอ้ยเจไหลมาด้านหน้า เอ้ยโอ้โห มันเป็นไปได้จังได แถวแรก <laughs> มาไม่มีเจเลยนะมีเจก็คำนวณแล้วเมื่อกี้เห็นไหมมี Y ต้อง3ด้วย เอาหน่อยดิ เฮ้ย สวยครับ เฮ้ย รอบนี้ซื้อไม่ขาดทุนเลยหนึ่งหมุนครับ อายา เงียบกริบ 1,116 บาท ก็ยังดีที่ไม่ขาดทุนนะครับแต่ไม้แรกเรา โดนไป มาไป10ก่อน ดีมากดีมากแบบนี้ดีมาก แบบนี้ดีมากลูกเอช่องแรกเลย ได้หน้าเขียวครับแตกวายมา โอ้อีกแล้ว มาสวยครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มาครับ scatter KQ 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 ได้ K แตกวายดอกนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้หน้าแดงหน้าแดงหน้าคิวฟาบ432 บาททุกคนครับ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้จะเฮ้เฮ้ทำไม มันยังไม่ได้กำไรเลยนะครับมันได้แค่690 บาทเองตัวนี้ อีก5หมุนขอคำนวณเยอะๆขอคำนวณเยอะๆ ไม่มีคำนวณแต่ครั้งหนึ่งเลยฮะหมุนสุดท้าย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเราซื้อไป10นี่หว่าไม่ขาดทุนนี่ ก็กำไรมา190 บาทนะครับ กลับไปเป็น20สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ไอ้ ต้องกลับไปซื้อ500ก่อนนะครับ อุ้ยมูลเลขไม่มีคำนวณเลย มาครับ มาสิครับ เข้ามาดีครับ สวยครับลูกเจ192 บาท มาเจหน่อย เฮ้ยไปเป็นเคซะ แย่มากเลย หมุนเยอะๆไม่ค่อยมีคำนวณ โอ้ย มาครับถึงเวลาของเราแล้ว โอ้ยเชี่ยหน้าจอเป็นสีดำอีกแล้วอ่ะ โอ้ จะโดนไหมเนี่ย เอา 1,224 บาท โอ้ยมาอีก300เพื่อนๆ โอ้ยแตกนอก <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันดำเพราะมันจ่ายวะ โอ้กลับมา 5,000 เลยทุกคนแบกมา 3,002 บาท เอาซะงั้น โอ้โหไม่ต้องส่งต้องซื้อไปแล้วมั้งแบบนี้ เมื่อกี้มันเป็น ช็อตแบบแตกหนักเลยนะครับ หายากอยู่นะ ดูดิมาอีก400ครับ มาต่อไหม โอ้โห มาไหมมาไหม เนี่ยปั่นเองไม่เข้าเลยนะดูดิ scatter นี่โคตรยากนะครับใครคิดจะมาปั่นเองเกมสาวถ้ำนี่ยากหน่อยนะ โอ้ย โอ้เขียวเขียว เฮ้ยเอ้ย แตกแล้วแตกเลยจริงด้วยนะ เนี่ยเมื่อกี้ถอนได้แล้วนะครับแต่ถ้าคิดจะถอนนะ ตอนที่เราได้ 5,000 นะ กำไรแน่นอน 1,000 นะครับ เล่นแล้วต้องฉลาดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันจะมีช็อตได้ช็อต ที่เสียอะไรก็มีนะครับมีทั้งได้และเสียนะสำหรับเกมสล็อตนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงตอนที่ได้เราก็ต้องสมควรที่จะหยุดนะครับแต่บางคนพอเห็นมาแตกมาแบบนั้นได้กำไร 1,000 เขาก็ไม่เอานะครับ เขาคิดว่ามันถอนไม่ได้ไง <laughs> มา เหมือนผมนี่แหละ ไม่หยุดเหมือนกัน เล่นไม่หยุดไปสุดที่เติมใหม่ทุกคนครับ ไอ้โอ้ ไอ้จุ2,000 เด้อ 2,000 เด้อ ขอหน่อย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาชิบหายได้แบบนี้ เป็นเคก็ไม่ได้นะช่วงแรก ขาดทุนย่อยยับ โอ้โห กระดานซะสวยเลย นะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับพอละ ถ้าไม่ได้ก็ ไปลุ้นกันใหม่ตอนลัคกี้ไทม์แล้วกัน เดี๋ยวไปเลือกเกมกันนะครับเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง กว่าจะถึง ลุ้นอันนี้ก่อน ลุ้นอันนี้ก่อน เคเลยเค เคเคเคไม่มาครับ โอ้อะไรครับเนี่ย ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห โอ้ก็ลุ้นในตัวเขียวเนี่ยมันไม่มาสักทีหนึ่งนะครับ โอ้ เข้าฟรีเฉย เอาครับเอาครับ เอาครับ ค้างเฉยเลย โอ้เป็นเหี้ยอะไรครับเนี่ย มันก็ฟรีเองนะทุกคน <laughs> นึกว่าพอเป็นของฟรีแล้วจะมีปัญหาขึ้นมาอีก300 300 10 10มา K ได้ K ครับ K แตกไว้ได้ J ได้ J เต็มแผง ต่อไหมไม่ต่อ วายตกสวยๆนะแต่มันไม่ค่อยคำนวณต่อนะครับ มา10ก้อน10ก้อนได้ K ต่อเนื่องครับ K กับ A ได้ K ขอ A ช่องแรก A ช่องแรก เหนื่อยจีมีสาวตั้มจริงๆเลย โอ้โหเหลือ2หมุนครับ น่าจะไม่มีอะไรเนาะ ก็ กลับมาได้นะครับทุกคน โอ้ขอพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันกับ Lucky Time นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเกมอะไรมาบ้างเนาะ โอ้โห พลิกไปพลิกมาสรุปคือขาดทุน200กว่าบาทไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไป เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับฝากกันหน่อยแล้วกัน ไปแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ